คำทำนายของสมเด็จพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี พุทธทำนายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แปลจากศิลาจารึก ในมหาวิหารเจตมหาเชตวัน สาธุอรหังสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเมตตามหาสรรพสัตว์ทั่วโลก ที่เกิดมาแล้วแต่ลำบาก ทั่วหน้าทุกชาติ ทุกศาสนา ตามธรรมชาติ เมื่ออาตมาเข้านิพพานแล้ว ครบ ห้าพัน ปีเป็นที่สุด โลกจะหมุนเข้าใกล้จำนวนที่ตถาคตทำนายไว้ สองพันห้าร้อย ปี มนุษย์และสัตว์จะได้รับภัยพิบัติเสียหนึ่ง ในระยะ สามสิบ ปี สิ่งที่สาธุชนไม่เคยเจอเจอ ก็จะได้เห็น ไม่เคยพบ ก็จะได้พบ ยักษ์หินที่ถูกสาปให้หลับ กลับตื่นขึ้นมาอาละวาดยิ่งนัก ใกล้กับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยิ่งทวีกันใหญ่ขึ้นทุกทิวาราตรี มนุษย์นอกศาสนาจะรบราฆ่าฟันกัน จนถึงเลือดตนเองนองเต็มพื้นดินพื้นน้ำ จะถูกลุกลาม เผามนุษย์ไม่ขาดระยะ ต่างฝ่ายต่างทำลาย เหมือนยักษ์กระหายเลือด แผ่นดินจะถูกเป็นเปลวไฟ ต่างฝ่ายจะตายไปอย่างละครึ่งหนึ่ง จึงจะล้มเลิก ส่วนพุทธศาสนิกชน ผู้ทำแต่บุญ เดินตามทางตถาคต สามารถระงับร้อน ความรุนแรง แต่นี้ภัยพิบัติไม่พ้น ไฟจะลุกลาม ทางทิศตะวันออกไม่วัดวาอาราม สมณชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็น ลูกไฟจะตกจากฟ้าเหล็กกล้าจะผุดจากน้ำ สงครามจะเกิดทั่วทิศ ทหารจะเป็นเจ้า ข้าวสารจะขาดแคลน ทุกแคว้นจะอดอยาก พลูมาเมือง สีเหลืองจะชนะ สีขาวจะแพ้ภัยในที่สุด ครุฑจะบินกลับฐาน คนจะกลับบำรุงพระ คำเตือน โลกมนุษย์กำลังเข้าสู่กาลียุค จะทำให้เกิดภัยธรรมชาติจากดินน้ำลมไฟ จะเกิดมหาสงครามโลกครั้งที่สามตามมา มนุษย์จะตายไปกว่าครึ่ง สำหรับประเทศไทยจะเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบ คาดว่า จะได้รับภัยทางน้ำและไฟ โดยเฉพาะจังหวัดที่ติดชายทะเลและกรุงเทพมหานคร แผ่นดินจะยุบตัว คลื่นน้ำจะพัดเข้าถล่ม มีความสูงกว่า สองร้อย เมตร มนุษย์จะล้มตายมากกว่าครึ่ง น้ำจะเข้าช่องแคบสระบุรี และทางด้านตอนล่างของโคราชบางส่วน ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สุดท้าย ประเทศไทยก็จะเหลือประชากรประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศอื่นทั่วโลกก็จะเหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนผู้รอดชีวิตส่วนมากจะสูญเสียสติสัมปชัญญะไม่ปลอดภัย เหมือนเมืองที่นับถือพระพุทธศาสนา เพราะไม่เข้าใจการบำเพ็ญฌานภาวนา ฉะนั้นอย่าหลงไหลในทรัพย์สินของตนให้มากนัก เพราะเมื่อเข้าสู่ยุคศิวิไล เงินทองจะไม่มีค่าเลย เพราะมนุษย์ยุคนั้นจะเข้าวัดกันที่ความดี ศีลธรรม ปีมะโรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีมะเสง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีระกา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีกุล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำทำนายของสมเด็จพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี รัชกาลที่หนึ่ง ถ่ายว่ามหากาพย์ทำลายเพื่อนพี่น้อง รัชกาลที่สองถ่ายว่า ชาญยักษ์ ชำนาญเวทมนต์ รัชกาลที่สามถ่ายว่ารักมิตร มีการค้ากับต่างชาติมากมาย รัชกาลที่สี่ถ่ายว่าสนิทคำคือออกบวช รัชกาลที่ห้าถ่ายว่าจำแขนขาด คือการเสียดินแดน ฝ่ายโขงและเขมร เพื่อปกป้องอธิปไตย รัชกาลที่หกถ่ายว่าราชโจร เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เกิดกลุ่มโจรมากมาย มีการตั้งกองเสือป่าครั้งแรกของเมืองไทย รัชกาลที่เจ็ดถ่ายว่าชนร้อนทุกข์ เกิดการเดินขบวนเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย รัชกาลที่แปดถ่ายว่ายุคทมิฬ พระเจ้าแผ่นดินถูกลอบปรงพระชน มาถึงรัชกาลที่เก้าทายว่า ถิ่งกาขาว มีฝรั่งเข้ามามากมาย นำเงินมาซื้อประเทศไทยให้เกิดวิกฤตการเงิน มาถึงรัชกาลที่สิบทายว่าชาววิไล ก็จะมีเหลือ เฉพาะผู้ที่มีบุญเท่านั้นที่รอคอย เป็นยุคของพระศรีอริยะเมตไตร โลชังชมโทโพโส อินโกรุณา พระอินทร์พรหมยมราช ได้สั่งไว้ว่า ถ้าบุคคลใดได้รู้แล้ว จงรับบอกต่อให้คนอื่นฟัง หรือพิมพ์แจกตามกำลังศรัทธา จะเกิดมหากุศล ช่วยให้ท่านหลุดพ้น จากมหันตภัยพิบัติทั้งปวง ถ้าใครไม่มีไว้ในบ้าน จะมีภูมิปีศาจเข้ามาทำลายอย่างแน่ ผู้ใดนำเรื่องไปพิมพ์แจก หนึ่งพัน ใบ ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน ผู้นั้นจะมีโชคลาภ มีสุขเจริญ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ และผู้ใดได้รู้ได้ฟัง อย่าคิดว่าเป็นการหลอกลวงหรือไม่เชื่อ และผู้ใดคิดจะพิมพ์แจกก็ต้องพิมพ์แจกภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน อย่าคิดพิมพ์ผัดวันประกันพรุ่ง หรืออ่านแล้วฟังแล้วทิ้ง มันผู้นั้นจะมีเรื่อง และจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นกับผู้นั้น เหตุการณ์ภัยธรณีพิบัติล้างโลก หลังจากที่ต้องเผชิญ กับโศกนาฏกรรมแผ่นดินไหวที่เฮติ สิ่งที่ผ่านพ้นไปเป็นเพียงแค่การเตือนเท่านั้น หลังเกิดเหตุการณ์หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ได้มีการระดมภัยสึนามิ ไปยังประเทศต่างๆที่อาจได้รับผลกระทบทางทางซีกของทวีปอเมริกาเหนือและใต้ ทวีปเอเชีย รวมถึงทวีปยุโรปบางส่วนกันจ้าละวัน เพื่อให้เตรียมพร้อมและรับมือกับความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้ สิบ อันดับเหตุการณ์แผ่นดินไหว ที่รุนแรงที่สุด ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย อันดับที่หนึ่ง ทางชายฝั่งตอนใต้ของชิลี ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ความเสียหาย มีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ราย สามพัน รายได้รับบาดเจ็บ และขณะที่ จำนวนยอดผู้ไร้ที่อยู่อาศัย มีมากกว่า สอง ล้านคน อันดับที่สอง ปรินซ์วิลเลียม ซาวอลาสกา ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ความเสียหายมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบสี่ ผลจากสึนามิ ขณะที่อีก สิบห้า รายเสียชีวิตจากแผ่นดินไหว อันดับที่สาม บริเวณนอกชายฝั่งตะวันตก ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตรา วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันสี่ ความเสียหายมีผู้เสียชีวิตกว่า สองแสน ราย รวมผู้สูญหาย และคาดว่าน่าจะเสียชีวิต ในขณะที่ประชาชนกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ต้องอพยพออกจากพื้นที่ ได้รับผลกระทบแผ่นดินไหวและสึนามิ จากทั้งหมด สิบสี่ ประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแอฟริกาตะวันออก อันดับที่สี่ คมซัตกา เพนินซูล่า วันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ทรัพย์สินได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต อันดับที่ห้า นอกชายฝั่งของมาเลซิลี วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันสิบ ความเสียหายก็ยังคงอยู่ในการประเมินสถานการณ์ ลำดับที่หก นอกชายฝั่งของเอกวาดอร์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก อันดับที่เจ็ด เกาะแรด 阿拉สกา วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ได้รับบาดเจ็บนับไม่ถ้วน อันดับที่แปด ตอนเหนือของเกาะสุมาตรา วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้า มีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสี่ร้อย ราย และอันดับที่เก้า อัสดัมอินเดียและทิเบต ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย เจ็ดร้อยแปดสิบ ราย แต่อาจยังไม่รวมข้อมูลภายในทิเบต และอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบ เกาะอันเดรียนนอฟ 阿拉สกา วันที่ เก้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเหตุการณ์ล่าสุด วันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ต้องสร้างความตกตะลึงไม่น้อย หลังเรือหลวงสุโขทัย ซึ่งเป็นเรือคอร์เวตขนาดใหญ่ ประสบเหตุพายุคลื่นลมแรง กลางทะเลอ่าวไทย บริเวณพื้นที่อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รอลอสุโขทัย จนเรือเอียงช่วงค่ำในวันที่ สิบแปด ธันวาคม กระทั่งเวลาเกือบเที่ยงคืน เรือหลวงสุโขทัยได้จมลงใต้ผิวน้ำ สื่อทั่วโลกแห่ตีข่าวด่วนเรือรบไทย จมลงก้นทะเล หลังเจอพายุคลื่นลมแรง และเหตุการณ์วันนี้ล่าสุด ผู้เชี่ยวชาญออสเตรเลียชี้โอกาสพบผู้รอดชีวิตจากเรือหลวงสุโขทัย มีริบหรี่ รองศาสตราจารย์เดวิดเลสนักวิชาการด้านกฎหมายนาวิกฎหมายทหารจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย แสดงความเห็นว่า โอกาสพบผู้รอดชีวิตเพิ่มจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง มีอยู่อย่างริบหรี่ อาจารย์คิดว่า พวกเขามีโอกาสสูงนัก ที่จะไม่พบผู้รอดชีวิต มันคือความจริงที่โชคร้าย โอกาสที่มีอยู่ไม่มากนัก รองศาสตราจารย์เลส เคยรับราชการในกองทัพเรือของออสเตรเลียนานกว่า สามสิบ ปี มันไม่ใช่แค่แรงกระแสคลื่น แต่ผู้ประสบภัยซึ่งมีความอ่อนล้า อาจจมไปกับเกลียวคลื่น อาจมีฉลามอยู่แถวนั้น บางคนอาจตื่นตระหนก และถูกกลืนลงใต้ทะเล พวกเขาไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ได้นานในกรณีแบบนี้ และคำให้สัมภาษณ์ของรองศาสตราจารย์เลส ก็มีขึ้นก่อนการแถลงข่าว ของผู้บัญชาการกองทัพเรือไทย ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ ได้ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวของสิงคโปร์ยืนยันว่า ปฏิบัติการค้นหาและช่วยชีวิตจะยังดำเนินต่อไป ยังไม่เปลี่ยนไปเป็นปฏิบัติการค้นหาผู้เสียชีวิต เหตุการณ์วันนั้นเรือหลวงสุโขทัยไปทำภารกิจอะไร คำชี้แจงมีว่า เรือหลวงเดินทางไปที่หาดทรายรีจังหวัดชุมพร แต่พบว่าคลื่นลมแรงเรือไม่สามารถทิ้งสมอได้ จึงขออนุญาตทัพเรือภาคที่หนึ่ง ไปจอดที่บางสะพานซึ่งเป็นท่าเรือน้ำลึก เรือหลวงสระบุรีเดินทางไปล่วงหน้าแล้ว หลังจากนั้นเรือหลวงสุโขทัย จึงออกจากหาดทรายรีไปบางสะพาน ระหว่างจากหาดทรายรีไปบางสะพาน พบว่าสภาพอากาศคลื่นลมแรง สูงถึง สามถึงสี่ เมตร และสำหรับวันนี้ ท่าเรือระบุว่าเรือรบและอากาศยานของกองทัพเรือ กองทัพอากาศ ก็ยังค้นหาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นพื้นที่ที่ตรวจพบกลุ่มผู้สูญหาย เมื่อวานนี้เองในบริเวณอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร กำลังพลที่พบทั้งหมดสวมชูชีพ และจุดที่พบอยู่ห่างจากจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปาง ไปทางใต้ราว หกสิบ กิโลเมตร จึงเน้นการค้นหาไปทางใต้ ของจุดเกิดเหตุ การมีเสื้อชูชีพไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถ จะพูดง่ายๆรอดชีวิต แล้วได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาบนเรือ